เจ้าหน้าที่ยังคงปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยในหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อตามหากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบซึ่งหลบหนีจากการปะทะกับทหารเมื่อสองวันก่อนครับ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยในหมู่บ้านไอกรอสตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสพร้อมตรึงกำลังบนเทือกเขานะครับเพื่อหาแหล่งซ่อนตัวของผู้ก่อความไม่สงบที่บาดเจ็บจากการยิงปะทะกับทหารเมื่อสองวันก่อน ซึ่งเชื่อว่ามีผู้บาดเจ็บ สามถึงสี่ คนยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็ได้ประสานไปยังสถานพยาบาลและสถานีอนามัยทุกแห่งในพื้นที่นะครับหากมีผู้ที่บาดเจ็บจากกระสุนปืนเข้ารักษาขอให้รีบแจ้งฝ่ายความมั่นคงทันที พร้อมกับตรวจตราอย่างเข้มงวดตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านป้องกันการหลบหนีด้วย ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเข้มงวดเฝ้าระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ สี่ อำเภอรอยต่อ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากเกิดเหตุปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในจังหวัดนราธิวาสเมื่อสองวันก่อน ส่วนประชาชนในจังหวัดยะลาจัดกิจกรรมเรียกร้องให้ยุติการใช้ความรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนที่ใกล้จะมาถึงนะครับเพื่อให้เป็นรอมฎอนที่สันติสุขอย่างแท้จริง เนื่องจากในช่วงเดือนนี้ของทุกปีเหตุความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้มักจะเพิ่มขึ้นนะครับโดยปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนครับ